เรียนเชิญ ขอทั่วไปครับ ขออนุญาตทำตามกติกานะครับ โอเค
เชิญเข้ามาทางนี้นะครับ จะได้เห็น
จะได้เห็น
นวัตกรรมนะครับที่ท่านอาจจะนำไปใช้ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรของท่านนะครับจุดนี้เรียกว่าทางด้านขวามือของเรานะครับ
ทางด้านขวามือ
จุดนี้เรียกว่าอะไรครับคุณยูครับ
เป็นเรือนรับรองแขกครับ
ไม่ใช่ครับ เป็นเรือนรับรอง
อ๋อ
จริงๆก็คือแขกแหละครับแขก
แขกเนาะเป็นสิ่งที่เข้ามาในโรงพยาบาลของเรานะครับนี่คืออะไรนะครับ
ใช่แล้วครับ โรงพักขยะทั่วไปใช่ครับ
ทั่วไปนะครับก็คือโรงพยาบาลเราเนี่ยเราจะแบ่งขยะออกเป็นแต่ละประเภทแต่ละประเภทนะครับเพราะฉะนั้นขยะทั่วไปจากแหล่งกำเนิดภายในอาคารที่เป็นตึกผู้ป่วยบ้านพักนะครับ ที่เป็นขยะทั่วไปนะครับจะต้องมารวมอยู่ที่นี่
ครับผมประเด็นมลภาวะของเรื่องโรงขยะทั่วไปนะครับ ก็คือเรื่องสถานที่จัดเก็บนะครับ เวลาเราจัดเก็บเนี่ยเราต้องมีการป้องกันนะครับ ทั้งแมลงนะครับ ต่างๆเนี่ยไม่ให้สามารถที่จะเข้าไปรบกวนนะครับ ขยะทั่วไปที่เกิดขึ้นมาที่มาเก็บไว้ณที่นี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยโครงสร้างของอาคารนั้นนะครับ ถ้าท่านสังเกตเนี่ยจะถูกออกแบบนะครับ ให้สามารถที่จะรับแสงแดดได้เต็มที่นะครับ โดยมีสูตรนะครับ ที่อาคารนี้นะครับจะถูกเอียงทำมุมของอาคารหลังคานะครับ 30 องศานะครับ เพื่อรับแสงแดดได้เต็มที่นะครับ ซึ่งแสงแดดนี้นะครับ จะนำความร้อนนะครับ จะช่วยในการฆ่าเชื้อด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญและจุดเน้นคือว่าเพื่อสร้างความตระหนักและจิตสำนึกของเจ้าหน้าที่นะครับ ในการที่จะนำขยะมาทิ้งนะครับ ขยะทุกจุดที่ถูกนำมาทิ้งนะเราต้องระบุได้ว่าขยะนั้นมาจากที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครหน่วยงานใดที่นำขยะมาทิ้งจะต้องมีการติด
สัญลักษณ์ไป
สัญลักษณ์ชื่อ